เดินหน้าต่อไปด้วยนโยบายเพื่อประชาชน ประชาธิปัตย์รับใช้ทุกคนเพื่อประชาชนประเทศไทยเจริญ
ครับสวัสดีนะครับ พี่น้องที่รักทุกคนนะครับผมสงกรานต์จิตสุทธิภากรครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมา ตรงเวลาเป๊ะเลยครับแต่ปรากฏว่า คืนก่อนนั้นมีฝนตกฟ้าผ่านะครับสถานี ซึ่งเป็นเสาอากาศก็เลยขัดข้องนิดหน่อยแก้ไม่ทันนะครับผมก็เลย ไปงานอื่นก่อนวันนี้ก็เลยตั้งใจที่จะมา ก่อนเวลาสักหน่อยหนึ่งจะได้เตรียมตัวพูดได้เยอะหน่อยครับ ครับพี่น้องครับในช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมา <coughs> ก็มีเรื่องราวหลายเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ผมก็มีโอกาสได้ไปพบชาวบ้านไปพบ ประชาชนไปเยี่ยมเยียนไปงานบวชไปงานแต่งมาเยอะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้ เริ่มต้นตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับก็ได้ไปงานของ ลูกชายท่านอบต.นิเวศนะครับ เป็นอบต.ที่หมู่13นะครับหมู่บ้าน ที่วัดไซนะครับ ในบวชแบบเรียบๆนะครับบวชแบบคนในเมืองนะครับก็คือโกนหัวตอน 7 โมงเช้า 8 โมงเข้าโบสถ์เลยแล้วก็ 9 โมง 10 โมงก็เสร็จเลยนะครับ แต่ช่วงสายหน่อยก็ตะเวนออกงานอยู่ประมาณ 5-6 งานเป็นงานบวชนะครับที่หนองกระโดน2งานนะครับ ที่วัดไซ2งานนะครับที่บ้านแก่งงานหนึ่งนะครับแล้วก็มีงานแต่ง แล้วก็มาจบตอน 2 ทุ่มนิดๆนะครับที่ มหาลัยราชภัฏเป็นงานบวชของคนในศูนย์ท่ารถ ซึ่งก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีครับในช่วงที่ หน้าแล้งใช้คำว่าหน้าแล้งแล้วกันนะครับเพราะว่าอากาศร้อน แล้วก็คนว่างเว้นจากการทำนาทำไร่เนี่ย ส่วนใหญ่คนไทยเราก็จะ ถือโอกาสนี้ บวชลูกนะครับงานบวชจัดงานบวช ซึ่งลูกชายที่อายุ 20-21 แล้วเนี่ยก็จะ ครบบวชได้ก็จะบวชให้พ่อให้แม่ได้ศึกษาพระธรรม ซึ่งผมคิดนี่เป็น วิถีไทยวิถีพุทธอย่างหนึ่งที่น่า ที่จะรักษาไว้นะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาช่วงนี้ยังเป็นการปิดประชุมสภา ยังไม่มีการประชุมสภานะครับผม ลงพื้นที่โดยตลอดแล้วก็มีโอกาส ไปต่างประเทศมา3วันนะครับ แล้ว ใกล้ๆนี้ครับไป พบเพราะว่า ผู้ใหญ่ในพรรคหลายคนก็อยากจะ พบ แล้วก็พูดคุยกันให้เยอะหน่อยเพราะว่า ถ้า เจอกันในประเทศนัดที่ไหนนะครับก็โอกาสที่จะเจอเยอะน้อยมากเพราะว่า แต่ละคนก็มีภารกิจกันหมดนะครับเวลาจะเจอกันก็ต้องพากันไปแล้วได้คุยกันพูดคุยกันเรื่อง การบ้านการเมืองหลายเรื่องครับ เรื่องนึงที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ ก็อย่างที่คนหลายคนทราบนะครับ ผมเองเนี่ย ในช่วงที่เป็นสสเนี่ยครับตั้งแต่ปี 50 เลือกตั้งเมื่อ 23 ธันวาคม 50 มาเริ่มรับงานก็ประมาณปี 51 จนวันนี้ก็ 6 เดือนพฤษภาไปแล้วครับวันที่ 12 แล้วครับก็ถือว่า 5 ปีไปแล้วจะใกล้ปีที่ 6 แล้ว ก็เรียนอย่างนี้ครับว่า พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสสทุกคนเนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษา ผมจำได้ว่า ได้ ประสานงบประมาณต่างๆนะครับเพื่อจะไปสร้าง อาคารเรียนบ้าง ห้องสมุดคอมพิวเตอร์บ้างห้อง ICT บ้าง จะได้มีคอมพิวเตอร์15 เครื่องให้เด็กได้ใช้คอมพิวเตอร์ได้เล่นอินเทอร์เน็ตบ้าง ทำไปมาโดยตลอดทุกปีครับ ผมจำได้ว่าอาคารเรียนเนี่ยอย่างน้อย ขณะนี้มีอยู่6อาคารเรียนแล้วที่ผม สนับสนุนอยู่นะครับแล้วกำลังจะเสร็จอยู่เนี่ย ก็มีที่วัดคลองคลางที่บึงเสนาท แล้วกำลังจะสร้างใหม่ก็มีอยู่2ที่คือที่บ้านหนองขนงกับ โรงเรียนวัดบางม่วง ซึ่ง ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เราจะหาอุปกรณ์สนับสนุนด้านการศึกษาให้กับเด็กๆเพื่อเด็กจะได้เป็นอนาคตของประเทศนะครับ และนอกจากที่ผมจะสนับสนุนเรื่องอาคารแล้วเนี่ย เรื่องเงินในการไปบูรณะปรับปรุงซ่อมแซมเนี่ยผมทำให้หมดครับปีหนึ่งเนี่ยประสานงบกับทางกระทรวงศึกษาได้5 ล้าน 10 ล้านเนี่ยให้ทุกโรงเรียนครับ โรงเรียนละแสนบ้างโรงเรียนละ 50,000 บ้าง โรงเรียนได้ไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปปรับปรุงฝ้า ปรับปรุงเพดานนะครับปรับปรุงหลังคา ปรับปรุงโรงอาหาร ปูพื้นกระเบื้องใหม่นะครับ เวลาเด็กไปเรียนไปใช้จะได้สะอาดนะครับดูแลได้ง่าย ซึ่งก็ทำมาโดยตลอดแล้วก็เริ่มเห็นผลนะ มีใครหลายคนบอกว่าถ้าเข้ามาในเขตเมืองเนี่ย ไปดูตามโรงเรียนต่างๆในสีสดใสหมดนะครับเพราะว่าได้มีการทาสีใหม่บูรณะใหม่เยอะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมตั้งใจนะครับที่จะ ทำให้มากที่สุดก็คือการที่จะช่วยให้เด็กๆเล็กๆเนี่ยได้มีที่เรียน แต่ที่แปลกก็คือว่า อยู่ๆรัฐมนตรีก็มาบอกว่า จะยุบโรงเรียนเล็กๆให้หมดเลย แล้วก็ให้เด็กเนี่ยไปอยู่โรงเรียนใหญ่ๆหน่อย ออกเดินทางไปไกลหน่อย คือการยุบโรงเรียนเนี่ยครับไม่มีคือถ้าเกิดมีเหตุผลพอนะเช่น โรงเรียนนั้นมีเด็กไม่ถึง40คนเนี่ยผมเห็นด้วย เพราะว่ามันจะไม่คุ้มกับการดูแล แต่เด็กที่มากกว่า40คนขึ้นไปเช่น ต่ำกว่า100เนี่ยผมว่าสัก80คน60คนเนี่ย น่าจะไม่ให้มีการเปิดสอนต่อ แล้วไม่ควรจะยุบไม่ควรจะใช้คำว่ายุบหรอกครับผมคิดว่า ถ้าค่อยๆคลิกคิดให้ดีเนี่ยครับ ควรจะเป็นเรื่องของการที่ปรับปรุงโรงเรียนนั้นเนี่ยให้เป็นเหมือนกับ แหล่งเรียนรู้สำหรับชุมชนไป มีหลายหน่วยงานครับที่ อยากใช้สถานที่แต่ไม่มีโอกาส เช่นอย่างกศน.อย่างเงี้ยครับการศึกษา ซึ่งไม่ได้นอกโรงเรียนเนี่ยเขาก็อยากจะใช้สถานที่บางครั้งเนี่ยเป็นที่อบรม เป็นที่พบปะเจอสังสรรค์ทำกิจกรรมร่วมกัน ก็ควรจะใช้โรงเรียน ที่เราไม่มีโรงเรียนไม่มีนักเรียนแล้วเนี่ยครับเป็นที่ใช้ประโยชน์ บาง ชุมชนนะครับมีพวกสมาชิกอสม.นะครับ สมาชิกอพปร.นะครับ ตำรวจบ้านบ้างอะไรบ้างนะครับพวกนี้ครับ ต้องการใช้สถานที่เป็นบางครั้งบางคราเนี่ยแต่ไม่มีสถานที่ของตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะไปใช้ โรงเรียนเหล่านี้ได้ หรือไม่ แย่ที่สุดก็คือเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเอาไว้ จะได้ไม่ต้องสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กใหม่ของอบต.ครับก็คือ ยกโรงเรียนนี้สถานที่นี้ให้กับอบต.เพื่อจะไปสร้าง ปรับให้เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสักอาคารหนึ่ง หรือแย่ที่สุดก็คือทำเป็นห้องสมุด เป็นห้องเรียนรู้สำหรับทุกคนในหมู่บ้าน เนี่ยครับถ้าเราคิดแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีคำว่า ยุบโรงเรียนนะครับเราก็จะมีแต่ทำว่าเอาโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้สำหรับหมู่บ้าน พี่น้องต่างๆมาใช้อินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้าง ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยผม คิดว่าผม จะคัดค้านอย่างเต็มที่ จะไม่ยอมให้มีการยุบโรงเรียนนะครับแต่ถ้าปรับปรุงให้มันเหมาะสมเนี่ยเห็นด้วย แล้วก็ หลายคนก็เห็นนะครับอ่านในโซเชียลบุ๊กโซเชียลนะครับมีเดียพวก ที่เขาเด็กๆวัยรุ่นเขาใช้กันนะครับก็หลายคนก็ออกมาค้านกัน บอกว่า เวลาจะทำนู่นทำนี่เนี่ยมีเงินเยอะแยะครับแต่พอเวลา จะให้เด็กนักเรียนเล็กๆตัวเล็กๆที่เขาไม่มีที่เรียนเนี่ยกลับบอกว่าจะยุบโรงเรียนของเขาซะ ซึ่งบางโรงเรียนนะครับตั้งกันมา 40-50 ปี มีสมาคมศิษย์เก่ามีอะไรหมดนะครับความภูมิใจในเด็กๆก็มีอยู่ว่า เด็กๆผมเคยเรียนโรงเรียนนี้ฉันเคยเรียนโรงเรียนนี้ แต่โตขึ้นกลับไปทีโรงเรียนนี้ไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับมันก็สูญเสียความเป็นเขาเรียกว่ารากเหง้าของเด็กนักเรียนวัฒนธรรม ก็ไม่เห็นด้วยนะครับอันนี้ครับ มาถึงเรื่องนึงซึ่งได้รับการพูดถึงบ่อยครับ ก็คือเรื่องเงิน จำนำข้าวครับ หลายคนเริ่มทยอยได้รับแล้วนะครับแต่ก็มีบางคนเนี่ย เล่าให้ผมฟังบอกว่าเอาข้าวไปฝากไว้ที่โกดังเนี่ย ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้ว เพิ่งจะนัดรับเงินเนี่ยวันที่20พฤษภาที่จะถึงเนี่ยครับ ผมนั่งนับเดือนแล้วก็ครึ่งปีเกือบครึ่งปีครับ ก็ไม่ไหวแล้วครับถ้าอย่างนี้เนี่ยชาวนาลำบากนะ ชาวนาเนี่ยทำปลูกข้าวเนี่ย ใช้เวลาตั้งแต่เริ่มดำนาเนี่ยครับจนเก็บเกี่ยวได้เนี่ย เอาข้าวปกตินะครับข้าวนาปังปกติเนี่ยหรือข้าวปกติเนี่ยก็ประมาณ117วันบวกลบก็120วัน ก็4 เดือนเข้าไปแล้วครับ กว่าจะเริ่มดำทีละเม็ดเนี่ยครับ จนเสร็จจนเกี่ยวได้ เอาไปฝากโกดังไว้ฝากโรงสีไว้ จะรับเงินบวกไปอีก6 เดือน เท่ากับปีหนึ่งเนี่ย มี12 เดือน ได้ใช้เงินเนี่ยกว่าจะใช้เงินเนี่ยก็เวลาผ่านไปทั้งหมด10 เดือนพอดี ปีหนึ่งรับเงินครั้งเดียว แล้วต้องรอเงินถึง6 เดือนเนี่ย ไม่มีเหลือแล้วครับดอกเบี้ยกินหมดนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เป็นปัญหาอยู่ หลายคนที่ทำนาไม่มากนักก็ได้ไปบ้างแล้วนะครับเมื่อมกราคมกุมภา แต่เสียงที่เริ่มบ่นแรงขึ้นเรื่อยๆก็คือว่า เมื่อไหร่มันจะ เอาข้าวไปถึงโรงสีปุ๊บเอาข้าวไปถึงโกดังปุ๊บ3 วัน 7 วันได้เงินเลยได้ไหมนะครับ มันจะน้อยหน่อยก็ไม่ว่ากันแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้ต้องรอกันจริงคนละ3 เดือน4 เดือนเนี่ย มันไม่มีเงินจะกินข้าวนะครับพอไม่มีเงินก็ต้องไปกู้ กู้ดอกเบี้ยก็แพงครับร้อยละ 2บ้างร้อยละ 3ไม่ได้ต่อปีนะครับต่อเดือนนะครับปีหนึ่งร้อยละ 40 30 กว่า 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นเรื่องความทุกข์เรื่องหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในตอนนี้นะครับ ความทุกข์อีกเรื่องหนึ่งที่ใครที่มีลูกมีหลานก็จะรู้สึกหมดนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย กำลังจะเปิดเรียนเด็กๆกำลังจะเปิดเรียนนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆก็แพงขึ้นนะครับ ค่าเสื้อค่ารองเท้านะครับ อุปกรณ์การเรียนต่างๆเนี่ยอยู่นี้แพงไปหมดแล้วครับฉะนั้นเนี่ย คนที่มีลูกหลายๆคนตอนนี้ก็ หมุนกันเลยครับหัวหมุนเลยเพราะว่า ยิ่งถ้าเป็นเกษตรกรด้วยทำนาแล้วยังไม่ได้เงินเนี่ย เด็กก็จะเข้าเรียน16 17นี้แล้วครับ ก็ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนตอนนี้ก็เสียงร้องระงมไปหมดนะครับนั่นก็คือเรื่อง ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับสำหรับ เรื่องการเมือง ตอนนี้ก็ เบาๆไปหน่อย เรื่องที่เรากลัวกันนะครับเรื่องที่ มีคน เป็นกลุ่มนะครับไป อาละวาดนะครับไปประท้วงไปขับไล่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย สุดท้ายก็เลิกไปแล้วครับตอนแรกบอกว่า ถ้ามีคนมาชุมถึง100,000 คนเนี่ยก็จะขับไล่กันเป็นเรื่องเป็นราวแต่พอถึงเวลาจริงๆวันที่8ก็มีคนมาไม่เท่าไหร่ก็ถือว่าเลิกลากันไป ดีแล้วครับที่เลิกไปครับไม่งั้นผมว่าบ้านเมืองก็จะร้อนมากกว่านี้ อากาศตอนนี้ก็ร้อนอยู่แล้วนะ การเมืองร้อนอีกก็จะแย่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ที่มีการไป ปาประทัดยักษ์นะครับผมอ่านเมื่อเช้านี่ครับ ที่สำนักงานไทยรัฐเนี่ยครับ มีนักการ์ตูนคนหนึ่งไปเขียน ข้อความซึ่งไม่ถูกใจคนอีกกลุ่มหนึ่ง ก็ไปอาละวาดกันไอ้อย่างนี้ผมว่ามันไม่ดีครับ คนเราทุกคนก็มีสิทธิ์แสดงสิทธิ์ความคิดเห็นของตัวเองได้อย่างเสรี จะว่าใคร ถ้าว่าผิดมากก็ไปฟ้องกันได้ดูหมิ่นเหยียดหยามได้แต่ไม่ใช่ว่าพูดไม่ถูกใจหน่อยก็ยกพวกไปประท้วงไปขับไล่ไปโจมตีอย่างนี้ไม่ดีนะครับ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ในสภาตอนนี้เนี่ยสภายังปิดอยู่ ไม่มีการประชุมครับ แต่ที่กำลังทำงานกันทุกวันก็คือกรรมาธิการ ซึ่ง ประชุมกันทุกวันพุธพฤหัสซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ หลายคนก็รู้นะครับว่ามีการประชุมอยู่ และเรื่องที่คาอยู่ตอนนี้ ในสภาก็มีเรื่องหนักๆอยู่ 2-3 เรื่องก็คือเรื่อง ปลองดองนะครับพรบปลองดองเรื่องแช่อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องเงินกู้2 ล้านล้านนะครับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะครับ ก็กำลังมีการประชุมกันอยู่ทุกอาทิตย์แล้วก็ คิดว่าบ้านเมืองก็คงจะเงียบไปสักพักหนึ่งจนกว่าจะเปิดสภาใหม่ ถึงจะร้อนขึ้นนะครับ ผมเองก็มีเวลาอยู่บ้านมากขึ้นนะครับช่วงนี้ก็ได้มีโอกาสพบปะชาวบ้านมากขึ้น อีกเรื่องหนึ่งซึ่งอยากจะมาเล่าให้ฟังก็คือเรื่อง เงินชดเชยน้ำท่วม ปี54ซึ่งผมเนี่ยเคยตั้งกระทู้ไว้แล้วก็ถามไปจนถึงนายกรัฐมนตรี เมื่อวานนี้ผมฟังสถานีวิทยุ 93.25 สวท นครสวรรค์ ก็มีการ สอบถามนะครับเป็นรายการเย็นที่เป็นรายการทั่วประเทศเนี่ย ก็มีการต่อสายมายังจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ เจ้าหน้าที่ของจังหวัดนครสวรรค์ได้พูดถึงเรื่องเงินชดเชยอันนี้ครับ แต่ท่าน ผู้ให้สัมภาษณ์ไม่ได้พูดละเอียดนะครับว่าตกลงว่าได้รับอนุมัติหรือยังนะครับแต่ฟังได้ว่า มีการนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.แล้วก็ ตอนจบผมก็นั่งฟังอยู่ในรถนะครับตั้งใจฟังเต็มที่ว่าตกลงว่าได้รับเงินชดเชยหรือยัง ก็ยังไม่แน่ชัด แต่ที่ตั้งเขาสังเกตไว้เพราะว่าถ้าไม่ได้เงินเขาคงไม่เอามาพูดเป็นข่าวเป็นประเด็นเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็สัมภาษณ์มาจากกรุงเทพ มาถึงนครสวรรค์เลย เดี๋ยวรอพรุ่งนี้วันจันทร์ผมจะโทรสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ของ ประชาสัมพันธ์จังหวัดหรือไม่ก็ทางป้องกันนะครับ ถ้าเกิดครม.อนุมัติจริงๆเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นโชคครับ เพราะในข่าวเนี่ยเขาอ่านบอกว่า มีสสนครสวรรค์ท่านหนึ่งได้ทำกระทู้ถาม แหมไม่ได้เติมชื่อผมไปด้วยครับว่าสงกรานต์นะครับเพราะว่าผมไม่เป็นคนถามเองนะครับ ก็วันจันทร์เนี่ยจะตามเรื่องให้นะครับถ้าเกิด เรื่องนี้ สำเร็จ โดยท่านนายกรัฐมนตรีอนุมัติเป็นกรณีพิเศษ ก็จะมีพี่น้องประมาณหมื่นหลังคาเรือนนะครับหมื่นครอบครัว เป็นเงินประมาณ106ล้านบาทนะครับซึ่งจะ นำมาชดเชยเพิ่มเติมให้ ซึ่งก็จะเป็นข่าวดีมากนะครับเพราะว่า ผมสู้เรื่องนี้มา ใช้คำว่า สู้คนเดียวเลย เพราะตามเรื่องมาตั้งแต่ปี55ตอนประมาณ เมษาไปแล้วหลังจากที่เงินชดเชยรอบแรกออกไปแล้ว แล้วก็มีชาวบ้านหลายคนที่ยังตกหล่นอยู่ก็ไปแจ้งเงินชดเชยน้ำท่วมในรอบ2แล้วก็รอมาจนถึงประมาณปลาย55ประมาณสิงหากันยาก็เริ่มมีเสียงดังขึ้นนะครับ ว่าทำไมยังไม่ได้ แล้วก็มาแจ้งผมผมก็ตามเรื่องจำได้ว่าวันที่5ตุลาคมเนี่ยผมนำเรื่องนี้เป็นกระทู้ถามท่านนายกรัฐมนตรี และท่านไม่ได้มาตอบเองท่านให้รัฐมนตรีช่วยหรือรองนายกมาตอบนะครับ ก็ภาวนาให้เรื่องนี้สำเร็จนะครับเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็น เรื่องที่นำเสนอครม.แล้ววันอังคารก็คือ อีก2วันนี่นะครับวันที่15เนี่ย คณะรัฐมนตรีจะมีการประชุมถ้าท่านนายกท่าน อนุมัติเนี่ยเพราะซึ่งผมมั่นใจว่านายกท่านจะอนุมัติครับ เพราะถ้าไม่อนุมัติคงไม่เป็นข่าวขึ้นมาในสวพได้ ก็จะทำให้พี่น้องสบายใจกันเยอะขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งหนึ่งซึ่งผมได้ ทำหน้าที่นี้ครับผมยืนยันหลายครั้งครับว่า ถ้าผมยังเป็นสสอยู่นะครับเรื่องไหนที่เป็นเรื่องเดือดร้อนของประชาชนโดยส่วนรวม ผมก็ไม่ละเลยนะครับจะทำให้เต็มที่นะครับ ส่วนเรื่องปลีกย่อยเรื่อง การเข้าโรงเรียนบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวนี้ต้องเรียนตรงๆนะครับว่า ทำไม่ได้แล้วครับอย่าง การที่สมัยก่อนจะมา ฝากสสให้ช่วย บอกผอ.โรงเรียนบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับเดี๋ยวนี้นี่โดยเฉพาะที่โรงเรียนชายนี่เขา พูด 100% เลยครับว่า ไม่รับฝากนักเรียนแม้แต่คนเดียวไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนมาเขาก็ไม่รับแล้วครับเพราะว่าโรงเรียนชายเนี่ย เป็นโรงเรียนระดับ ประเทศไปแล้วครับ โรงเรียนดังระดับประเทศเห็นบอกว่าเป็นลำดับ7ของประเทศไปแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเขาต้องเข้มงวดมาตรฐานต้องเยอะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเป็นเรื่องเดือดร้อนของคนส่วนใหญ่ อย่างเช่น เงินชดเชยน้ำท่วมอย่างเงี้ยครับผมดันให้เต็มที่ เรื่องโครงการต่างๆถนนต่างๆที่จะทำให้ชาวบ้านได้รับความสบายขึ้นเนี่ย ก็ช่วยเต็มที่อย่างช่วงนี้เนี่ยก็ดัน มากๆเนี่ยก็คือเรื่อง ถนนที่ออกจากหน้าแมคโครครับตรงก่อนขึ้น สะพานเดชาที่จะไปชุมแสง ตั้งใจจะผลักดันให้ได้เป็นถนน4เลนนะครับ แล้วก็ ไปถึง ใช้ระยะทางประมาณ21กิโลเพื่ออะไรครับเพราะถนนเส้นนี้เป็น ถนนหลักนะครับที่คนนครสวรรค์นี่จะไปอีสานได้ ก็คือออกเส้นนี้ไปผ่านชุมแสง ผ่านท่าตะโก แล้วก็เข้าหนองบัว และทะลุไปชัยภูมิ แล้วหลังจากชัยภูมิแล้วก็ถือว่า เป็นประตูสู่อีสานแล้วครับสำหรับคนนครสวรรค์ ถ้าเส้นนี้สะดวกเนี่ยอีกหน่อยพี่น้อง ชาวนครสวรรค์เนี่ยไม่ต้องไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วครับ ผมเคยไปเส้นนี้ครับ ไปเพชรบูรณ์เนี่ย เพชรบูรณ์นี่คือประตูต่อที่จะไปชัยภูมินะครับ ไป 2-3 ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับแล้วก็ที่เพชรบูรณ์นี่น้ำหนาวบ้างมี เขาค้อบ้างอะไรบ้างนะครับไปเที่ยวแล้วก็เหมือนไปอยู่ต่างประเทศเลยครับ ระยะทางก็ไม่ไกล ขับจากบ้านเราไปสัก3 ชั่วโมง ก็เหมือนไปกรุงเทพครับอันนี้ถ้าเกิดถนนดีไม่ต้องขึ้นเขา ถนนเป็น4 เลนเนี่ยก็จะทำให้คนจากอีสานมาเที่ยวเราได้มากขึ้นเราก็ไปเที่ยวเขาได้มากขึ้น อันนี้ก็กำลังผลักดันอยู่นะครับ เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องในพื้นที่ ทราบว่าเดือนหน้าเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็จะมานครสวรรค์ แล้วก็คงไม่ได้มานครสวรรค์โทษทีครับมาจังหวัดกำแพงเพชรนะครับประชุมสัญจรครม.สัญจร ทางจังหวัดก็ได้เตรียมโครงการต่างๆไว้เยอะครับ แล้วก็มีเรื่องต่างๆจากกรอ.จากหอการค้าจากสภาอุตสาหกรรม นำเรื่องเข้าไปก็หวังว่าท่านนายกท่านจะ กลั่นกรองแล้วก็เลือกโครงการที่เป็นประโยชน์กับ พวกเรานะครับเข้าไปครับ ทีนี้มาถึงเรื่องในพื้นที่บ้างครับ เมื่อ3 วันที่แล้วผม ได้รับความอนุเคราะห์จากกรมประมงนะครับ ให้ปลามาประมาณ500ถุงนะครับประมาณ 500,000 ตัว ประมาณเกือบ600ถุงนะครับ ถุงละ 1,500 ตัวมั้งผมจำไม่ผิดนะฮะ ก็ จะไปปล่อยในบึงสาธารณะ ก็ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าผมถามไปที่หนองกระโดนนี่ พวกบึงส่วนใหญ่แห้งหมดแล้วไม่มีน้ำเลย ปล่อยไปก็ ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วก็จะเป็นเหยื่อของ ปลาใหญ่ๆเช่นปลาช่อนปลาชะโดทั้งหมดนะครับเพราะปลาที่ได้มาเนี่ยเป็นปลากินพืชนะครับ เช่นปลาตะเพียน ปลายี่สกปลาในนะครับ ก็เลย ปรับแผนกันว่าทำยังไงดี ท่านนายกเล็กนะครับทัศนีวันเนี่ยท่านก็แจ้งบอกว่าเอาอย่างนี้ นัดชาวบ้านมาทั้ง16หมู่เลยแล้วก็ให้ไปสักคนละ2ถุงเนี่ยประมาณสัก 3,000 ตัว ไปปล่อยตามสระเล็กๆหลังบ้านเช่นสระ ในหมู่บ้านเขานะครับที่เขาทำไว้นะครับซึ่งบางทีบางคนก็ขุดเอาไว้ ทำนาอย่างเงี้ยครับก็ไปปล่อย จะได้ประโยชน์มากกว่าก็เลยเห็นตรงกันก็เลยไป นัดแล้วก็เอาชาวบ้านมารับไปก็บรรยากาศดีครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมไปก็คือที่บึงพระที่ตำบลบางม่วง ไปเห็นแล้วก็ คิดว่าอีกหน่อยน่าจะเป็น สถานที่พักผ่อนแห่งใหม่ได้ อยู่หลังแถวๆเนี่ยครับ โฮมโปรครับอยู่ ทางไปพิษณุโลก ตรงที่มีปั๊มเยอะๆมี โชว์รูมรถยนต์เยอะๆครับ เป็นที่ติดถนนเอเชียเลยเห็นเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย บึงเนี่ยมันกินรวมไปถึงบึงปู่เลยแล้วมันถนนสายเอเชียเนี่ยมาตัดผ่านเป็น มาผ่ากลางกลายเป็นสองบึงไป บึงใหญ่มากครับที่เห็นอยู่300กว่าไร่ แล้วเขาบอกว่าจะขุดเพิ่มอีก200ไร่ก็กลายเป็น500กว่าไร่ ซึ่ง รูปแบบถ้าเกิดเสร็จแล้วมีถนนรอบเนี่ย แล้วก็มีอาคารซะหน่อยนึงเนี่ยอีกหน่อยก็เป็นสถานที่พักผ่อน สำหรับพี่น้องแถบนู้นได้สวยไม่แพ้บึงไม่แพ้หนองสมบูรณ์เลย ถ้ามีการปรับปรุงดีๆนะครับแล้วก็ท่านนายกท่านก็บอกว่าท่านกำลังจะปรับปรุงอยู่ กำลังปรับภูมิทัศน์อยู่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี ผมไปปล่อยที่บึงพระอีกประมาณ300ถุง ชาวบ้านที่นั่นก็มาช่วยกันปล่อยครับได้บุญกันทั่วหน้า ก่อนหน้านั้นผมไปปล่อยที่บึงปู่2 ครั้งแล้วครับ ก็คิดว่า ปล่อยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอย่างน้อยชาวบ้านจะได้อาศัย ที่จะมาหาปลาตอนปลามันโตแล้วนะครับ เรื่องนี้เนี่ยพี่น้องที่บึงน้ำใสชอบใจกันเพราะผมไปปล่อยปีที่แล้ว ปีเศษๆตอนนี้ปลาตัวใหญ่มากครับปลาสวายนี่ พึบพับพึบพับเลยครับแล้วก็ใครมีงานบุญงานบวชงานแต่ง อยากจะประหยัดเงินก็ ทางผู้ใหญ่เขาก็ปล่อยให้ไปทอดแหได้ครับชั่วโมงหนึ่งก็ได้ปลามาเท่าไหร่ก็เท่านั้นเอาไปทำ ชูชีบ้างผัดบ้าง ผัดพริกบ้างนะครับก็ ช่วยลด ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งครับก็เป็นเรื่องที่ทำเป็นประจำนะครับ แล้ว ระหว่างนี้ก็ ตระเวนออกไปพบชาวบ้านอย่างที่หลายคนและผมเล่าให้ฟังแล้วก็คือ ไปพบไปเห็นไปรับทราบปัญหาครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงเว้นจากการทำนา ตอนนี้ที่บ้านแก่งก็มีน้ำก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะครับแล้วก็เห็น เขื่อนก็ยังไม่ค่อยดี และน้ำประปาตอนนี้เนี่ย มีปัญหามากก็คือการประปาส่วนภูมิภาค เมื่อวานทราบมาว่าตามหมู่บ้านเอกอัมพรนะครับก็ไม่มีน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำในแม่น้ำปิงเนี่ยมันลดลงมากแล้วมันมีปัญหาอยู่ น้ำที่จะเอามาทำน้ำประปาก็ไม่ค่อยพอแล้วก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ น้ำออกมาก็ขุ่นๆก็พยายามจะแก้ไขกันอยู่ครับ ครับ หลังจากนี้ไป นี่ก็วันที่12ไปแล้ว5 เดือนเศษๆเข้าไปแล้วครับ ก็ เดือนหน้าก็ครึ่งปีแล้วครับมิถุนา อย่างที่ผมพูดเป็นประจำว่าวันเวลาผ่านไปเร็วมาก เราฉลองกันปีใหม่กันแป๊บเดียวครับเราฉลองตรุษจีนกันแป๊บเดียว ฉลองสงกรานต์แป๊บเดียวก็จะมาถึงครึ่งปีแล้ว ปีนี้นี่ บรรยากาศทางด้านเศรษฐกิจในนครสวรรค์นี่ก็มีเสียงเรื่องของแพงนี่เยอะหน่อย แล้วก็เรื่องที่ว่ามันซบเซาหน่อยก็คือเรื่อง การซื้อขายต่างๆเนี่ยพอเงินชาวนาไม่ออกนะครับก็ซบเซา แต่ที่ไหนที่เงินมัดจำข้าวจำนำข้าวเนี่ยออกมาเนี่ย ก็จะคึกคืน ดูจากตลาดนัดได้ครับ เมื่อวานเจอผู้ใหญ่เฉลิมบอกว่า พอเงินมัดจำเงินผมพูดมัดจำตลอดขอโทษทีครับ เงินจำนำข้าวเนี่ยออกปุ๊บเนี่ย ตลาดนัดต่างๆเนี่ยคนเยอะเลยครับชาวนาเนี่ยเวลามีเงินแล้วเขาก็ใช้เงินนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้เที่ยวหน้าพวกเราประชาธิปัตย์ก็จะวางแผนให้ดีครับ คิดโครงการดีๆ มาให้ชาวนาได้เงินใช้มีเงินใช้ จะได้ไม่ลำบากครับแต่จะถึงขั้นรวยเลยคงยากครับครับ ก็เวลาผ่านมาแป๊บเดียวก็จะ หมดอีกแล้วครับเดี๋ยวผมต้องไปที่หนองกระโดน วันนี้นะครับไปกศน.เนี่ยเขานำอาจารย์นำความรู้ต่างๆมาที่ ถึงที่ตำบลหนองกระโดนเลยผมก็จะไปกล่าว เปิดตัวนิดนึงเปิดโครงการแล้วเดี๋ยว สายๆก็จะไปร่วมงานบวช เย็นก็ไปงานของท่านอดีตนายกหนอนะครับที่ บ้านแก่งนะครับก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรก็วันอาทิตย์นะครับสบายๆ ครับคงต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับอย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วย สวัสดีครับ
เดินหน้าต่อไปด้วยนโยบายเพื่อประชาชน ประชาธิปัตย์รับใช้ทุกคนเพื่อประชาชนประเทศไทยเจริญ